นอนเยอะแค่ไหนตื่นมาก็ยังง่วงเหมือนเดิม แต่ในวันปกตินอนน้อยแต่ตื่นเป็นเวลากลับไม่รู้สึกง่วงเท่าไหร่ เป็นกันไหมครับ คุณเคยได้ยินคำว่าหนี้การนอนไหมครับ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sleep debt หนี้การนอนเกิดจากการที่คุณนอนหลับในแต่ละวันไม่เพียงพอ ตามงานวิจัยปัจจุบันคนเราควรนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันขึ้นอยู่กับแต่ละคน ทีนี้ถ้าวันไหนที่คุณนอนไม่ถึงตามที่ร่างกายต้องการ ร่างกายก็จะจดหนี้ไว้ ยิ่งคุณนอนไม่พอมากเท่าไหร่หนี้ก็ยิ่งทบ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  และสาเหตุที่นอนเยอะแล้วยังง่วงก็คือ ร่างกายเรียกเก็บหนี้โดยการทำให้คุณง่วงครับ พอวันหยุดคุณตั้งใจที่จะนอนเยอะๆตื่นสายๆเพื่อจะใช้หนี้ที่ติดไว้ใช่ไหมครับ พอเลยเวลาตามปกติที่คุณต้องตื่น ร่างกายเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังจะใช้หนี้ ร่างกายเลยทำให้คุณง่วงตลอดเวลาเพื่อที่คุณจะได้นอนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะได้ใช้หนี้ให้หมดสักที แต่สุดท้ายหนี้ก็ยังไม่หมด และนั่นทำให้คุณตื่นมาแล้วก็ยังง่วงอยู่ดีทั้งๆที่นอนเยอะ เพราะร่างกายต้องการให้คุณกลับไปนอนอีก จะได้ใช้หนี้ให้หมดหมดสักที และที่สำคัญคุณใช้หนี้ผิดวิธีครับ การใช้หนี้ที่ถูกต้องก็คือคุณต้องนอนให้มากขึ้นก็จริง แต่เป็นการนอนไวขึ้นตื่นเวลาเดิม การนอนตื่นสายก็ใช้หนี้ได้ครับ แต่ว่าจะทำให้นาฬิกาชีวิตของคุณรวน อีกอย่างคุณสามารถผ่อนหนี้ด้วยการงีบระหว่างวันได้นะครับ แต่อย่าเกิน สอง ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นตอนดึกคุณนอนไม่หลับแน่ ดังนั้นวันหยุดผมแนะนำให้ตื่นเวลาเดิมตามปกติ แต่ใช้การงีบระหว่างวันเพื่อใช้หนี้เอาครับ แต่ทั้งนี้นอนเยอะแล้วง่วงเหมือนเดิม มีอีกหลายปัจจัยมากมายที่ทำให้เกิดอาการนี้นะครับ ไม่ใช่แค่หนี้การนอนอย่างเดียว ลองหาข้อมูลดูนะครับ สรุป สาม ข้อของการใช้หนี้การนอนที่ถูกต้อง หนึ่ง นอนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน สอง นอนให้เร็วขึ้น ตื่นเวลาเดิม สาม งีบระหว่างวันเพื่อใช้หนี้ เห็นไหมครับ สาม ข้อง่ายๆอีกแล้ว